วันนี้แม่ค้าร้าน The Bee พาลูกค้ามาทำ พาเพื่อนๆผู้ติดตามทุกคนนะคะ มาทำมัสมั่นนะคะ มัสมั่นของเมย์ก็จะง่ายๆนะคะ ก็จะมีเมย์ทำเป็นหมูนะคะ อันนี้เป็นเนื้อหมูก็จะมีติดมันแล้วก็มีไก่ ใส่หัวกะทิลงไปแล้วนะคะ มาเคี่ยวกะทิแล้วก็พริกแกงมัสมั่นก่อนนะคะเพื่อนๆค่ะ สะดวกเป็นกะทิกล่องนะคะ เอาที่เพื่อนๆสะดวกนะคะ เมย์จะใช้วันนี้สะดวกเป็นน้ำตาลทรายนะคะ ไม่ใช่น้ำตาลมะพร้าวนะคะ มันจะใช้ได้2น้ำตาลนะคะเพื่อนๆ น้ำตาลทรายแล้วก็น้ำตาลมะพร้าว เคี่ยวไปจนแตกมันนะคะ เราก็ ใส่มันได้เลย วันนี้ใส่มัน2หัว รอวนไปนะคะเพื่อนๆ จนกว่ามันจะได้ที่ เนื้อหมูเนื้อไก่ จะได้ที่นะคะ มาดูกันค่ะ กำลังเดือดนะคะ กลิ่นหอมเริ่มมาแล้วค่ะเพื่อนๆค่ะ เมย์จะไม่ทำชิ้นใหญ่มากนะคะ อันนี้ชิมระดับแรกนะคะ อันนี้เพิ่มเกลือนะคะ เพิ่มเกลือเพิ่มน้ำตาล น้ำตาลทรายมันก็จะ หวานไม่มากนะคะเพื่อนๆ รอวนไปค่ะ ใส่ถั่วเลยนะคะ แล้วก็รอเคี่ยว เคี่ยวต่อไปค่ะ เคี่ยวจนกว่า ตัวเราเองจะพอใจนะคะ หรือว่าทำขายก็อยู่ที่เราต้องการมันเปื่อยไหม เนื้อไก่เปื่อยไหม ก็ถ้าทำขายในหม้อใหญ่นะคะเพื่อนๆ เคี่ยวก็จะอยู่ประมาณ 40 นาทีถึง 1 ชั่วโมงนะคะ แต่อันนี้จะอยู่ประมาณ เนื้อไก่จะอยู่ประมาณ 4 ขีด หรือครึ่งกิโล ก็จะประมาณ 15-25 นาทีนะคะเพื่อนๆ ถึงเวลาชิมแล้วนะคะเพื่อนๆ เห็นไหมคะ น้ำมันก็จะเข้มข้น เนี่ย ได้รสที่พอใจแล้วนะคะ แต่ถ้าใครอยากให้มันแบบนิ่มมาก ก็เคี่ยวไปอีกได้นะคะ แต่สำหรับเมย์พอแล้ว มาตักเสิร์ฟได้เลยค่ะ เสร็จแล้วค่ะ มัสมั่นหมูและไก่นะคะ อันนี้เมย์จะใส่หมูกับไก่ก็แล้วแต่เราชอบนะคะ เนื้อสัตว์มันก็ทำได้ ทุกอย่างนั่นแหละค่ะ ถ้าเราชอบนะคะ ในหม้อก็ยังอยู่นะคะ อันนี้ทานคู่กับข้าวสวยนะคะ ไปแล้วนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้แม่ค้าด้วยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ ไปทานข้าวแลงกันค่ะเพื่อนๆค่ะ The Bee แซ่บอีหลี รามอินทราซอย 5 ขอบคุณค่ะ